แม่มดน้อย 3 กรกฎาคม 2568 ข่าวแรกนะคะ ASW มั่นใจยอดขายตามเป้า 19,500 ล้านบาท ASW กวาดยอดขาย 6 เดือนแรก 12,957 ล้านบาท ทะลุ 66% ของเป้าพรีเซลทั้งปี คอนโดวิลล่าภูเก็ตนำทัพโกยยอด ครึ่งปีหลังเตรียมเปิดโครงการใหม่รับไฮซีซั่น ย้ำตลาดภูเก็ตยังแกร่ง เตรียมปั้นโปรเจกต์รับดีมานด์ต่างชาติช่วงไฮซีซั่น มั่นใจยอดขายตามเป้า 19,500 ล้านบาท ข่าวต่อไปโออิชิ รุกต่างประเทศ โออิชิ รุกต่างประเทศ พร้อมเปิดตัวสินค้าใหม่ ภายใต้แบรนด์โอโยชิ อีสโต เจาะตลาดอาเซียนยุโรป ซึ่งโออิชิ ได้เริ่มวางรากฐานและสร้างการเติบโตอย่างต่อเนื่องในตลาดยุโรป เช่น ฝรั่งเศส เยอรมนี อังกฤษ และสวิตเซอร์แลนด์ รวมถึงเตรียมขยายสู่ตลาดใหม่ ข่าวต่อไปไซโน พร้อมลงทุนขยายคลังสินค้าปลอดอากร ไซโน พร้อมลงทุนขยายคลังสินค้าปลอดอากร หลังใหม่ในพื้นที่นิคมแหลมฉบัง จังหวัดชลบุรี หลังได้รับไฟเขียวจากบอร์ดบริษัท เพิ่มพื้นที่อีกเกือบ 6,000 ตารางเมตร รวมเป็นกว่า 33,000 ตารางเมตร คาดพร้อมเปิดดำเนินงานภายในเดือนตุลาคมนี้ ปัจจุบันมีลูกค้าเดิมที่ต้องการเช่าพื้นที่แล้วประมาณ 40% และลูกค้าที่อยู่ระหว่างเจรจาอีก 8 ราย มั่นใจว่าจะมีผู้เช่าเต็มพื้นที่ภายในปี 2569 โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่ HOONINSIDE.com